เบอร์เกอร์คิงได้ผนึกกำลังกับ โซนี่ Pictures นะคะ ดึงเอา character แล้วก็ภาพยนตร์สุดดังอย่าง Spiderman ค่ะ มาร่วมกันปรับโฉมร้าน สาม ร้านนำร่องของ BurgerKing นะคะให้เป็นรูปแบบใหม่ น่านั่ง น่าเข้าไปเดินเล่นมากกว่าเดิม รูปแบบแบบนี้แหละคุณผู้ชม ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจนะคะ ที่จะขยายฐานไปจับกลุ่มลูกค้าในกลุ่มของครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับร้านนี้ค่ะเขาตั้งชื่อเอาไว้บอกว่าเป็น Burger King Spider Verse Store นั่นเองนะคะ มาติดตามพร้อมกันกับกลยุทธ์ทางการตลาดนี้ค่ะ
อืม
ที่ไปจับกลุ่มของครอบครัวได้ด้วยการนำเอา character ที่ใครๆก็รู้จักเป็นอย่างดีนะคะ คุณธนวัฒน์ดำเนินทองผู้จัดการทั่วไปของบริษัทเบอร์เกอร์ประเทศไทยจำกัด ผู้ให้บริการธุรกิจร้านอาหารแบรนด์เบอร์เกอร์คิงเปิดเผยว่าภาพรวมตลาดเบอร์เกอร์ยังคงเติบโตต่อเนื่องเฉลี่ยร้อยละ สาม ต่อปีค่ะ จากมูลค่าตลาดรวมกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยมีผู้เล่นในตลาดอยู่
อืม
สอง รายนะคะ ในขณะที่รายใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็ยังนับว่าเป็นรายเล็กอยู่ค่ะ
ส่วน BurgerKing ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งเป้ามีรายได้รวมกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะเติบโตจากปีก่อนร้อยละยี่สิบค่ะโดยไตรมาสแรกของปีนี้มียอดขายเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบห้าค่ะส่วนกำไรก็โตขึ้นหลายเท่าตัวแล้วก็ในเดือนเมษายนบอกว่ายอดขายทุบสถิติสูงสุดด้วยแล้วก็ตั้งเป้าภายใน ห้า ปีจะผลักดันให้ BurgerKing มีรายได้เป็น top three ในเครือของ Minor Food ด้วยนะคะนอกจากนี้ BurgerKing บอกว่ายังเพิ่มกลยุทธ์การตลาดสร้างการรับรู้แบรนด์และขยายฐานลูกค้าไปยังกลุ่มครอบครัวมากขึ้นนะเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่มีขนาดตลาดใหญ่แล้วก็เป็นเทรนด์ไปทั่วโลก โดยได้ร่วมกับ Sony Pictures ทำกลยุทธ์การตลาดผ่านภาพยนตร์นะนำร่องนี่น้องไป Burger King นี่ใช่ไหมคะ character แล้วก็ธีมภาพยนตร์เรื่อง
อืมต้อนรับที่หน้าร้านเลย ค่ะ
Spider-Man Across the Spider-Verse นะตกแต่งร้านในจุดต่างๆ พร้อมจัดกิจกรรมเสมือนให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปอยู่ในจักรวาล Spider-Man
ค่ะ
นำร่องถ้าคุณผู้ชมไปยังไม่ได้มีทุกสาขาดูสิเอาพี่
อืม
Spider-Man มาช่วยขายนะจะมีสาขาไหนบ้างคือรัชดานะรัชดาบอกนี่เลยจะเป็น flagship store สาขาแรกแล้วก็ใหญ่ที่สุดดังนั้นเข้าไปเฮ้ยเก๋อะน้อง
โอ้ ค่ะ เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบอะแบบเนี้ย
เฮ้ยจริงนะหรือจะเป็นที่สยามพารากอนนะแล้วก็เมกะบางนาอันนี้เป็นนำร่องสามสาขาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งก็จะเป็นคอนเซปต์ที่นำมาใช้แห่งแรกในประเทศไทยคุณผู้ชมต้องบอกอันนี้ก่อนนะว่าปกติแล้ว
ค่ะ
BurgerKing เป็น chain ระดับโลกนะ
ค่ะ
ดังนั้นอันนี้เขาบอกว่าใช้ธีมนี้ทั่วโลกแล้วก็ธีมนี้เราเห็นครั้งแรกด้วยที่ประเทศไทยนี่เลยนี่ช่วย
อืม ค่ะ สามแห่งนี้เท่านั้นนะอืม
สามแห่งนี้ก่อนนะนำร่องแล้วดูซิยอดขายจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเราจะไปทานอะไรซื้ออะไรเนี่ยการให้ ผู้บริโภคหรือลูกค้ามีส่วนร่วม
ค่ะ
สร้างประสบการณ์น่ามันทำให้ดูแลสนุกสนาน
เออ
แล้วก็
ใช่
ดึงเงินในกระเป๋าได้ง่ายเหมือนกันนะ
เออ แค่เห็นก็รู้สึกอยากไปถ่ายภาพด้วยแล้วเนาะเออ
ใช่ไหม
ก็ต้องมีซื้ออะไรนิดหน่อยติดน้อยปิดมือกันไปนั่นแหละ
ใช่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ